สวัสดีครับคชา เอ เอฟ แปด ครับผม มีชื่อติดเข้าชิงหนึ่งในเก้าขวัญใจมหาชนรู้สึกยังไงบ้าง ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองมีชื่อติดเข้าชิงหนึ่งในเก้าก็รู้สึกตกใจชื่อตัวเอง เพราะว่าคชามายังไง เพราะว่าดูชื่อพี่ๆแต่ละคนนะครับที่มีโอกาสเข้าชิงหนึ่งในเก้าแบบแต่ละคนแบบพี่เขามีชื่อเสียงโด่งดังและมีผลงานมาเยอะมากครับ ถึงมีโอกาสมีชื่อเข้าชิง เอาจริง ๆ แล้วผมว่าผมผมไม่ได้คาดหวังเลยนะ เพราะว่าชื่องานบอกว่าเป็นขวัญใจมหาชนแล้วพี่ๆแต่ละคนที่แบบมีโอกาสเข้าชิงหนึ่งในเก้าคือแบบพี่เขามีผลงานมากันหลายชิ้น มีผลงานมาเยอะมากครับ เป็นที่รู้จักเยอะมาก ผมว่าพี่ๆน่าจะมีโอกาสมากกว่าผม อย่างแรกเลยผมต้องขอบคุณขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมที่ให้โอกาสผมได้มางาน Nine Entertain ครั้งนี้ได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ True Fantasia ด้วยที่ให้โอกาสผม ครับผมผลงานของคชาตอนนี้นะครับ ก็มีซิงเกิลเพลงของคชาชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะครับ ก็ขอฝากทุกๆคนไปด้วยนะ true music dot com ครับ หากันได้ไม่ยาก แล้วก็มีโอกาสได้เล่นซิทคอมเรื่องแรกชื่อเรื่องว่าสถานีรักพักรบครับ ตอนนี้ก็ได้อ่าเขาเรียกว่า on air ไปแล้ว สอง ตอนนะครับผมก็สามารถดูได้ที่ช่อง Heha Channel หกสิบหก True Vision ครับผม แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหนึ่งผลงานที่คชาได้ลองดูครับ เป็นงานพิธีกรเกี่ยวกับรายการภาพยนตร์ชื่อรายการว่า Cinepop ครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานทั้งสามของคชาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของคชาได้นะครับที่ เอ เอฟ Update ครับ
ฉันทำเป็นไม่ห่วง ไม่เป็น